สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้านี้เราก็อยู่ที่บ้านแม่ปุ้ยแล้วนะคะ นี่คือคลิปที่สองนะคะ คลิปแรกเป็นคลิปชมธรรมชาตินะคะ คลิปที่สองเราอยู่กับแม่ปุ้ยนะคะ มาถึงบ้านแม่ปุ้ยแล้วนะคะ ก็จะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะ รับชมคลิปรับชมโฆษณาให้น้องเคซี่ด้วยนะคะ เมตตาอุดหนุนผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า สาธุนะคะ เราลงกันเถอะฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ อันนี้หนูมาในชุดสีแดง เสื้อหมากกะแหลกนี่นะคะ สวยมากค่ะเห็นไหมแล้วก็จะสวัสดีมา Good morning ค่ะ สวัสดีแม่ปุ้ยคนสวยนะคะ มา มาเราก็เช็ดโต๊ะนะคะ เอฟ ซี เราก็ต้องเช็ดเคาน์เตอร์ของเรา ผ้ายางมันฉีกแล้วตอนนี้จะได้ซื้อมาฝากแม่ปุ้ยใหม่นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
อุ้ยเช้านี้มีปิ้งตับน้ำหลายอย่างป้าด
หมดไปแล้วคือปลา
หมดไปแล้วคือป่า
เหลืออยู่ตัวหนึ่งสิเอาลงอันให้คุณมิกกี้คุณมิกกี้มากินปลาดุก
มีออดอกออเดอร์เนาะ
อันเด้อ
ดีใจบ่
ดีใจแหล้วเนาะเงินเข้าเนาะสิบ่ได้
อ่า
หาเงินคักๆ
ปกติก็เข้าซุมื้อ
<laughs>
ลูกสาวมาก็เข้าสองทางเนาะ
เออๆ
<coughs> Morning ค่ะแม่ปุ้ยมี เอฟ ซี มีอั่นยูทูบเบอร์มาถ่ายไปมื้อนี้
มาแล้ว
ติ
<chuckles>
ถ่ายแต่ก่อนหมู่จักเป็น
แต่ดึกๆพู้นไปแล้ว
โอ้เออแต่ดึกๆพู้นน่ะจักอาบน้ำแปรงฟันบ่ถ่ายอย่างเดียว โอ๊
<chuckles>
ยจั่งแม่นเพิ่นไอ้ฉันนี้ด้วยเอาผู้ชายมาให้ฉัน เอาผู้ชายมา ฉันหิวผู้ชายพู้นน่ะเสียงลายติงๆตังๆโพดโพ
อิหยัง
มื้อนี้วัดหลวงปู่ใดมามื้อนี้
มาเบิดซุวัด
อืมแม่ปุ้ยนะคะ เราก็ตื่นเช้ามาถ่ายแม่ปุ้ยเห็นไหมคะ วันนี้ก็มีตับด้วยนะคะ มาบ้านแม่ปุ้ยยามใดนี่หิวข้าวตลอดเลยพี่น้องค่ะ เปิดเสียงคักๆแหน่แม่เอ้ย
ก็ดังอยู่ เดี๋ยวสิโทรหา อั่น ผู้ชายก่อนว่าเมียเพิ่นเป็นจั่งใด
ตั้งแต่มาอยู่นี่นอนแซ่บแซ่บเมื่อคืนนี่
ตลอดเลยแม่นบ่
ไม่ไม่เหมือนอยู่บ้านนะ อยู่นี่ฝนตกแล้วอากาศดีมากๆแม่ปุ้ย
เออ ฝนตกตก อั่น หกทุ่มบ่ อั่น
แต่ว่านอนตื่นสายมื้อเช้า
ห้าทุ่มฝนตก
อืม ฝนตกแล้วอากาศดีแรงแม่จ้า พู้นน่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่บ้านแม่ปุ้ยค่ะ ที่นี่ ที่นี่อากาศก็จะอุดมสมบูรณ์เด้ ฝนตกก็ดี ธรรมชาติก็งามนะคะ คนก็สวย สาวสวย แปดพัน ปีนะคะ แม่ปุ้ยของเรานะคะ นะคะ เออ นะคะ แต่สาวแต่เซี่ยวพี่น้องขา
กินอะไร หัวหมู
เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนนะคะ นี่ธรรมชาติของชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยง หนูก็จะพาออกไปที่ วันนี้จะไปไหนดีก็ติดตามด้วยนะคะ ไปหลายๆหม่องเลยมื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศดี ต้นอันนี้ก็คือต้นแต่สมัยแม่ปุ้ยปลูกบ้านนะคะ แต่ก่อนมันเป็นโคกค่ะ ต้นไม้แล้วก็มี อ่า ต้นเขาเรียกอะไร ต้นหูกวางนะคะ เป็นต้นไม้ ต้นไม้ อันนี้ก็สิมีต้นไม้ที่เติบโตมาก่อนแม่ปุ้ยก็จะเป็นต้น ต้นนี้นะคะ ต้นกลางๆนะคะ ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ บรรยากาศดีดีพี่น้องพุ่นนะ เช้ามาวันนี้แม่ปุ้ยนะคะ อ้าว เมื่อวานน้องปิ๋วมาขายของบ่นี่
วันวันอาทิตย์หล่อนมาอยู่
เอ้า
หมู่บ้านวันจันทร์บ่แม่นบ่
เมื่อวานมาหยัง
จันทร์
เอ้า ใช่แล้วว่า
มื้อนี้อังคาร
ใช่แล้วว่ามื้อนี้วันจันทร์
โอ๊ย
ติ
ว่า
โอ้ย พี่น้องค่ะ เมื่อหลงมือหลงเว้น อันนี้มีออเดอร์หมดแล้วใช่ไหมคะนี่
อืม
คักดอก ถามข่าวผู้บ่าวเก่า
ถามข่าวเมียผู้บ่าวเก่า
นะคะ
กำลังวุ่นวายอยู่กับสองคนมีแต่อยู่ห้าสิบ
เจ้า เจ้าคือเหงื่อออก
อ๋อมันร้อนเนาะ
ได้เฮ็ดเวียก
ร้อนแต่เช้าๆพู้นเดะจ้ะ
กับแม่ปุ้ยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน มางวดนี้หนูก็คิดยากอยู่ ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายอะไร
เออ
มันอยู่กลางพรรษาด้วยแล้วเงินมันไม่เหมือนเดิม
<chuckles> อืม
เอ่อ หนูเชื่อว่า
ก็อยู่ไป
เอฟ ซีทุกท่านเหมือนกัน เวลาเข้าพรรษาเงินทองก็จะ เอ่อ ฝืดๆนิดนึง ช่วงก่อนเข้าพรรษานี่เลิศอยู่เดือนแรกนะคะ ถ้าเป็นกลางพรรษานี่มันจะเป็นแบบว่า โอ๊ย นะคะ สู้ๆไป <coughs> แม่จำได้ไหมที่เราไปจุดธูปที่วัดตอนแรกๆ แม่จำได้ไหม สิบสี่นะแม่
เออ
มันก็มันเพิ่งมาออกเห็นไหม
อืม
ถ้าเราตามมันก็จะออกแล้วแม่เนาะ
ถ้าตามมันก็จะเห็นจะออกเพราะว่า
ตัวเดียวเลย
จะประทานพรให้ตลอด
ผู้ใด
ที่สิบสองนี่ก็ได้
ผู้ใดอยู่ข้างในน่ะ มีคนอยู่อยู่บ่
ได้ไส
ในหั้น ใน
บ่แล้วเนาะ
ในโคกหนองนาว่ามันเขาเจ้าไปบ่นี่ เขาเจ้าว่าไปติ
บ่ได้เบิด คุณอิหยังเกาะคุณอิหยังที่เลี้ยงอันเมื่อกี้นะยังอยู่บ่าวอิหยังบุ
<coughs> อืม อืม บ่าวร้อนๆติ
อืม
นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแม่ปุ้ยของเรา เช้านี้นะคะ ไปคือ
จบแล้วไปเบิดแล้วเบ้
เอ้า เจ็ดโมงแล้วคือสิไปไวแท้
โอ๊ยแล้วแล้วจ้า
เอ้า หนูก็ออกมา หนูก็ว่าหนูมาแต่เช้าอยู่เดะแม่
เออเช้าๆอยู่นี่ล่ะแต่ยังพูดไป
แต่เช้าแต่ว่ายังครูไปแล้ว พาเพิ่นตื่นเช้ากว่าเราเด้อจ้ะ
บ่ได้เถียงว่าบ่
วันนี้หนูมาในธีมชุดสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ หนูนึกว่ามันมื้อนี้วันหยังก็บ่เป็นหยังดอก น่ารักไหมคะ เอฟ ซี แต่งตัวสาวชาวบ้าน ลดน้ำหนักอีกนิดนึงก็คงจะดี
เออ รถอิหยังบัด โอ้ รถแขก วือ ๆ ๆ ๆ ยังคาใจอยู่ โอ๊ย โทรถาม
อ้ายใจดีดี
อืม คาใจตั่ว มันเป็นญาติกันเนาะ สิว่าจั่งใด
ถามข่าวจากญาติเพิ่น น้องเคซี่เสียหญ้าอยู่หลังบ้านบ่ทันได้ อั่น ปลงอยู่
อืม
นะคะ
ถูกแล้วจ้ะ
อืม บาโต
เออ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ตอนนี้นะเจ้าอยู่ไส
นี่เห็นไหมคะ หลังบ้านแม่ปุ้ยหนูก็ถอนหญ้าออกก็เดินไปสบายๆนะคะ มีเวลาก็ต้องทำช่วยแม่ปุ้ยอีกนะคะ
เอ้าถ้าบ้านเราคือโกย
กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์น้องเคซี่นะคะ เรามาเราก็ต้องเช็ดเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ นะคะ ฝนตกเงียบเงียบจ้ะ อยู่นี่ธรรมชาติธรรมชาติ มีเสียงนกฮ้อง นี่ก็คือกระเป๋าน้องเคซี่นะคะ เตรียมสัมภาระลงไป นี่ <coughs> เตรียมของลงไปทำงานกันจ้านะคะ เอาผ้าคลุมไหล่ไปด้วย เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะวันนี้นะคะ อากาศเย็นจ้า ฝนตกทั้งคืนเลย นอนสบายสบายจ้า เอฟ ซี ค่ะ นี่ เตรียมตัวทำงาน มีเคาน์เตอร์ส่วนตัวนะคะ นี่ก็ผ้าเช็ดหน้า เช็ดตัวก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะ ดูโฆษณาให้หนูด้วยนะคะ